เพืนของภาษาซนอยู่ในคิดบ้านน้ำจราอันนี้ก็มาต้นเที่ยงเหินของเพิ่นของภาษาซนท่านนี้ก็เป็นเพื่อนอยู่เพือนเลยไหมบ่อยู่เพือนเลยโทรทัศน์หรือว่าซีดีแบบรุ่นเต่อะบังอออะไรเอออะไรแบบหน่อไม้เนาะมันเพิ่นเนาะเจ้าขายจ้าเจ้าห้อยแบบนี้เลยเนาะ ลดังเดิมค ja ือตะกอนเบิ่งเฮนสัพืชพักสวนครัวเขาเจ้าก็เฮ็สสวนบมันจะขึ้นได้บ่เพราะว่ามันขึ้นไดเนาะพี่น้ะงสมไยมยวงเป็นว่าที่กว้างฟารนี่ก็ กัปปเเเออฮียงคยงชสบายดีท่านผู้ชนะมเนาะวันนี้ก็พบกับหนุ่มทีลาวอีกเช่นเคยวันนี้หนุ่มทีลาวได้เดินทางมาที่บ้านน้ำจลาเมืองบัวรพ่าแขวงคำมว่วนเพื่อจะมาถ่ายวิถีชีวิตของประชาชนและกับเบิ้งบ้านเพือนของประชาชนอยู่ในเขตนี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมบรรยากาศนั้งกันเลยนะท่านผู้ชมนี่เนาะทางด้านนี้ก็เป็นเพือนของประชาชนอยู่ในเขตบ้านน้ำจลา บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ว่าพุกเฮื่อนตามล้งแม่น้ําอันนี้ก็เป็นบน่อนเติมน้ํามันเแบบอยู่บนโนอกเขาเนาะจะมีเหนเติมน้ํามันหาน้ํามันเนาะคือบ้านเพื่อนทางนี้ก็ถือว่ายัางแบบไชส์บีเบบดังเดิมแต่ว่าพัฒนาขึ้นก็คือมีไฟฟ้าเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็มาต้นเที่ยง ก็ถือว่าผู้คนกับบริักสู้อยู่เพื่อนเนอขเจาจะไปให้ไปส่วนมัทางด้านนี้ก็เป็นเล้าเข้าของเพื่อนทางด้านทางในพวกกับสิเป็นเพื่อนเนะเป็นเพื่อนเก่าแล้วแต่ว่าเาเจะเห็ดเป็นโคกงัวมาครับไปบุญมีเนาะทางอาจารย์บุญมีมู่คู่เขาเนี่ย <c oughs> ให้เพื่อนพามา ถ่าคิบอยู่ในแคมเพื่อนเพื่อนก็นจะมีป่ากล้วยปลูกมะกล้วยเนี่ยเพ้อมะกล้วยพันงามงามหมักปีกับบักดกๆเนาะมีเครือกล้วยมีมักหุ่งหัวข้าวจริงไข่ครบมาเลยเนาะอยู่ในใกล้ๆแคมเพื่อนเ,เพื่อนกับพวกเพื่อนตามเนินภูที่แบบบนมันต่ำเนาะ อันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นของประชาชนท่านนี้ก็เป็นพืชพักสวนครัวอันนี้ก็คือทางที่ประตุกย่างมาเมื่อกี้นี้อันบ้านนี้มีจักหลังคาเฮือนได้สาว,าย,สา,วายปะประมาณาหอดว่าสกห้าเออสาวาครบครัวนะบ้านน้ำจรนะมีทั้งหมดแม่สาวาครบครัวมีไฟฟ้าไซ้นี่เนาะคือทางด้านนี้ก็มีบน ขายน้ำมันขายมัดเนาะเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันรถจักรก็ขายแล้วเป็นฮารขายแบบเครื่องย่อยทั้งในเนะกระแม่นเนาะตัวที่ว่าเป็นใส้กะนางทางด้านหลังน่็จะเป็นต้นเ้าก็ถือว่าเป็นบ้านเก่าบ้านเก่าเนาะคือทางผู้ชมเนี่ยเห็นนะก็เป็นเสาของลูกระเบิดในสมัยก่อนคือซีเมน แต่คนเพิ่งตั้งเฮือนไว้ทางด้านเทิ้งหนัก็จะเป็นเฮือนของประชาชนแต่ว่าสังเกตบงว่าแถวนี้จะมีต้นไม้ใหญ่หลายนี่เนะาะท่านี้ก็เป็นเฮือนเฮือนไม้เพิ่นเอาไม้ไม้เป็นเอาไ,ม,ไม้เป็นใหญ่ๆเลยเป็นเฮือนท่านั้นก็เป็นสวนครัวก็มีต้นพู่ต้นยางคักแน่ คือว่าได้ยินว่าทางนี้เป็นบ่อนขายเครื่องเพ่อดีไปเบิงหางขายเครื่องพอดีเพรงินลราขายเครื่องควงป่ะขา,ขายให้ตัวเองนะขายให้ไผรขายให้ตัวเองมีน้ำดื่มอยู่ป่ะบ่มีป่ะโอ้แล้วสั่นน้ำส้มมีป่ะนี่ป่ะตุ๊กเทไรน้ำส้ม,มน้ำพันป่ะ เฮ้ยขึ้นเป็นยังไงด้วยอะอรกันนี่ก็น้อยน่าละเอ,อ๊ะมึงอันนี้ก็คือร้านขายเครื่องนอเน,นาะขา,ายเครื่องย่อยแบบอยู่ในบ้านน้ำบ้านเนี่ยกนมีบ้านน้ำน้ำจัลลาเนาะนนี้เนาะแต่ขายเครื่องอยู่เฮือนเลยมับ้บ<ด>่เอออยู่เฮือนเลยเ <laughs> อันนี้เจ้าของ,งอ,<ถ>อ่ะเจ้าของคนเนาะ ยู่เมืองไหนเลอยู่เมืองหินบุญเมืองหินบุญเออเห่นอนมากไฟฟ้านี่จังหน่อยเนาะอันนี้ก็คือเครื่องของเครื่องของนี้ซื้อมาแต่ทั้งเลยนี่อยู่วิละเออไปเอาอยู่วิละเนาะเมืองวิละบุรีแขวงสวรรคิบเดี๋ยวว่าไปรับเครื่องเขานะเออไปรับเครื่องเขามาขายมาขายก้อนแล้วไปเอาอันนั้นแล้วเอาก็มาซิงตามหลังเนาะโอ้อันนี้ก็เป็นฮาร์าแคร์เครื่องซุ้มซน อยู่ในบ้านขายตามเฮือนเด้อพี่น้องน่ะอยู่ทางอยู่ในเฮือนเนาะไกลไปไกลมากบ่แวาซื้อนําเพิ่นได้อยู่บ้านน้ําจรามีทั้งหมดก็29ครอบครัวแม่นบ่โดยว่าน้องนี่ก็นี่แหละิเซ็งเฮียนป้อมลยก็ทางเงินทายเออเจ้าเฮียนบ่ยังเฮียนอยู่บ่อืมเฮียนนี่ลจบม .4 แล้วอืมจบม .4 แล้วไปโตใส่บัดนี้บ่จักยนเปิดอยู่ใจราลยเฮียนสนผู้ชมเนาะมื้อนี้ก เราตุก,กได้มาซื้อเครื่องช่วยนักเฮียนอันนี้เป็นนักเฮียนของอาจารย์บุญม<า>ีนเนาะเฮี้ยนเก่าจาบุญมีเชื่อว่าจบมเฮียนจบไปอีกาดนี่บ่ะโดยปีนี้ปีนี้แล้ว่ะโดยจบใหม่ไหม่มันมาแล้วเนาะปีนี้ดเป็นนักเฮียนและะ่วกำลังเราตุก,กอยากมาสัมภาษณ์เนะากกะท่านยุทธคิดว่าเป็นเครื่องครองที่ว่าพ่อแม่เพื่อน,นลงทุนให้แต่ได้ทามไปถามมาแล้วเพิ่นว่า,วาเป็นเครื่องครอง ของเพื่อนเองที่แบบไปฮับเอาของขาเจ้าก้อนอยู่ทางวิละเ <c oughs> มืองวิละบุรี <c oughs> แล้วก็มาขายก้อนขายได้เท่า,า,า,าใดแลวก็เอาเงิน <c oughs> ไปส่งเขากำไรก็คือแบบฮับเก็บไว้แล้วเบื้องชีวิตการเป็นอยู่ก็คือว่ายังมีความลําบากหลายพอสมควรเนาะราตุกได้ซื้อน้ำาสวยเพิ่นเนาะกบขนมสวยเพื่อนเนาะเพร่ะว่าให้น้องนุ่มมีกำลังใจและน้องนี่เป็นลูกผู้ที่เท่าใดบุรีชาบุรีสามท้งหมดแล้วมีัะคน ทั้งหมดลูกชายอ่ะนนับเต่ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามนะแ่คนทั้งหมดลละเปรคนเนาะเจ้าเราเป็นลูกผู้ที่สามอันนี้ก็แม่มาบอกมีบอลนองเขาเขาบ้านเ่ยนอเขามาเล่นขามาเรนเนาะโดยเขามาเบื้อนังโดยทางด้านหลังน่าจเป็นโทอรัศน์หรือเปล่า ซีด <CD> ีแบบรุ่นแต่เก่าเนาะเมื <face bleiben> <N> ่อสมัยแต่เก่าเห็นบ่พี่น้องก็ใส่อย่างนั้นแบตแบตเตอรี่เนาะแบตเป็นแบตเตอรี่แล้วก็เสื่อมใส่กัน็ยังไงไส้ยังอันนั้นบ่ไม่ใช่ไหมเขาเอิ้นว่าจานเหม่อนบ่จานเลยเซิงตะเวนเออเซิงตะเวนเนาะอันอยู่เฮือนหลังนี้นี่ยังท่านได้เข้าไฟเหมือนบ่มีไฟฟ้าแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีเขาเอิ้นว่ายังท่านมีท่าแห้งเพื่อว่าจะเข้าไฟฟ้าในการ เขาไฟอยู่ทางประเทศเฮาเนเพื่อนกับใช้แสงโซลาเซลล์เอาเนาะอยู่ในบ้านนี้ใช้แสงโซลาเซลล์หรือหรื่อว่าแสงสว่างนั่นแหละจากตะวันเนาะแล้วก็ครอบครัวเพื่อนทั้งหมดก็มีอยู่หัสโพกลูกแล้วแม่แล้วแม่นทั้งน้องทั้งนุ่มเป็นยลแม่นแปดคนมันบ่นพ่อแม่เลยคิดรวมใส่กับพ่อกับแม่เลยคิดรวเสิบคนทั้งลูกอายเลยสิบเอ็ดคนนั่นน่ะอายนะ เด็ดคนเนาะอยู่น้ำกัดนมนั้งป่ะยังอยู่บหรือว่าออกเงินละอายออกเงินเด็กคนอ้าายเได้อยู่นี่เนาะโดยแต่ว่าถ้าเจ้าอะไรยังอยู่นในพ่อนแม่อยูยุพ่อแม่ไปใส่หนูพอแม่ไปให้ไปให้เนาะอันนี้จะเป็นนักเฮียนเนาะก็ถือว่ามีความลำบากแต่ว่ายอมมากบาดใจของเพื่อนเนาะสู้ต่อสู้เก็บหาเงินเองคือถ้าเทียบใส่บ้าทุกหรือว่าคนเนื่อยๆนี่ก็ยากเนาะที่ว่าซีหาคนอยู่แบบอยู่เขตนอกแล้วยัง มูจักทำมาหากินแล้วก็ยังขายเครื่องแบบสลายเห็นแต่ผู้ยิ่งเนาะขายแต่ว่าอันนี้ผู้ใช้ขายได้ก็ถือว่าโอเคนับถือนับใจเนาะถ้าว่าท่านผู้ส้มเข้ามาติดตามรับส้มคลิปเขาบ่าวตุ๊กได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วเนาะออทางว่าน้องนุ่งพันมีทั้งมัดเนี่ยคครอบครัวไล่ร่วมทั้งมัดเลยก่ะมีอยู่สิบคนไล่ร่วมครอบั้งแม่ถ้าว่า,าเฮือนซานเพื่อนเดียวบ้านตุ๊กที่ท่าให้เบิ้งอีกเท่านึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้านเกิดมุกน้องพักอยู่บ้านน้ำจะลาเมืองบุรพภาขวยคำมวง ถ้าพระท่านผู้สม้มท่านใดที่มาเข้ามาติดตามครับสม้มสองวิธีเล่าของเบ้าตุกเนาะอยากจะบริจาคเนาะเป็นวัตถุสิ่งของเองินคำ่างต่งตงตงางๆเนาะฝากบริจาคทางบัญชีของเบาตุกเลยก็ได้เนาะติดต่อทางเฟซบุ๊กแฟนเพจวิธีเลาเนาะติดต่อมาเลยเดี๋ยวเบ้าตุกจะติดต่อไปกับไปทางนั้นเนาะทางผู้สมอันนี้ก็คือเงือน้ารของเพิ่น,นเพิ่นก็ยังทุกย์ยากขาดแคนหลาะ บาตุกก็ได้มาเห็นก็ถือว่ายอิตนแต่ว่าบาตุกอะการเดินทางคือว่าแล้วนะบาตุกก็ยังบอท่านได้มีเพียบพร้อมกมีแต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆซื้อขนมซื้ออย่างสวยเพิ่นเนาะพ่อแม่ไปไซนี่ไปไปเสียหเ้าให้โดยพ่อแม่เพิ่นลราไปเสียหเ้าให้เอ้าขอบมุกขอบใจหลายเด้อน้องไายเด้อให้อยู่ดีนี่ให้ค้าขายร่ำรวยเดยขอบใจขอบใจนี่ก็คือเฮือนของเท้าไม้นาะเป็นทั้งเฮนของ จานบุญมีเพิน่นอันนี้ก็ครอบครัวเพิ่นก็ยังทุกข์ยากลำบากหลายทางด้านข้างก็จะเป็นเลา้ามีโคกต่ำเข้ามีอย่างคักแน่เนาะแต่เฮือนซานเพิ่นก็ยังทุกข์ยากลำบากขาดเกินเลยเนะาะทั้งหมดรวมมัดก็มีอยู่สิบคนเนาะรวมทั้งพอ่อทั้งแม่อันนี้ก็คือน,น้องสายเพิ่นจะทางเทิงก็คือเท้าไม้เนาะทางด้านนี้ก็เป็นเฮือนอ้ายของเท้าไม้เพิ่นเนาะกะ็ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกันนี่แหละปลูกใกล้ๆกันเลย มืัอนี้ก็ได้ทางจันบุญมีพ่อเนาะกับจันเจี๊ยบเป็นผู้พาเลาะบ้านเออบ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านเก่าเนาะพี่นะ้องมีทางต้นมะเกียงเนาะอันนี้เขาเอิ่อนมาต้นมะเกียง <c oughs> ไป็นนี่นไจนเออคุณจนขึ้นไปไรจะขึ้นได้นี่ก็ไขาด้ยขาด้วยจะโดยบ่จาครับยังน้ำไม้อบิงห่นอะไระอกจาตู้ดิเอพกลังกินข้าวครับหน่อไม้ อับังบ่อับังอับังอับังอะไรเอออับังอะไรล่ะหน่อไม้เน้อลูกสาวปุณิฮะเออลูกสาวจากคนลูกสาวอยู่งานนี้ยังคุณน้องไหมอ่ะคุณนี้คุณนั้นนี่สิลูกลูกไผ่ลูกไผ่ปุนี่ะโอ้มีฮาร์ดไข้เครื่องเนาะอยู่ทางในกันเนาะไข้เครื่องก็คือว่านี่น้ำมันนี่กอไข้เครื่องเนาะอยู่งานนี้เนาะแต่ละเดี๋ยวเรีจะมีจะกันหลังค่าเขาเจ้าไข้เครื่องอยู่บ้าน หลายเนาะหนึ่งสองสามสี่สี่ปะอันนี้ก็เป็นฮานขายเครื่องแบบอยู่ในชนบทหรือว่าวิถีชนบทเน,นาะก็จะมีเบิ่ง,งกระตุกน้ำมันแบบเน,น,นขาะก็จะขายก็จะจห้อยแบบนี้เลยนะเนาะเกือบไม่ได้ขายที่ขายแต่น้ำมันที่ขายแต่ละไมันต่วาาต่วาเกือบมาขายโยเนาะขายน้ำมันเอสซังเท่านี้เนาะคนก็ขายบ่ะ อันนี้ะทะนั่นแม่เขาเนาะกำลังกินข้าวกับอาบังเนาะอาบังอะไรคือน้อไม้ก็คือน้อไม้โอ้หมูเจ้านี่ตัวบักใหญ่เนาะหมูมีลูกบ่แม่หมูมีลูกโอ้หมูก็เป็นกระเทยอันนี้เป็นอะไรกันพี่เดียะอันนี้บ่หมูและอันลีกเนาะหมูละอันนี้ อันนี้ก็คือตุ่มูขนาดนั้นคักเต่เพื่อนขายน้ำมันนี่แหละไฟตองแต่งอยู่นี่เลยเราเเ้ยบ้านนี้ก็มีต้นพาราลหลายนะธรรมชาติงามเดี๋ยวตามสันผู้เลยอ๋อบมึเปิดใกล้หลายเลยเจ้าเจ้าขายตัวเลยเนาะแถวนี้เนาะสี่สิบบ่ อาอผับปุย่างพ <c oughs> ลาดทำลินเอ้าือเป็นอันนี้เว้ย <c oughs> เออร <c oughs> สะาสชนิ่งกระใสน้ำยู่ในเขียนาะ้เขียนนี้หรือว่าเขาเอื้อเมาน้ำลินน้ำเป็นน้ำมาแต่ผาเพราะเนาะตัวเจ้าของทิ้นตัวต้องพากันไปเขตนี้ โอเล่นสมาหกระทิ้นวะไปขึ้นเทิงเลยไปขึ้นไปหาอนนีอทึงดเราอ่ะหัวยานหัวยานขึ้นรถ สบายดีไหมเท่าไมพาดูเฮ็ดอีสังพาดูเฮ็ดยังอย,งอยู่นั่งอยูอ่นี่เนาะอืออยู่ดีมีแหง้งเอ้บอบดเห็ดไปให้ไปสวนเม,มื้อวานนี้ใช่เจ้าว่าบดเห็ดไปให้ไปสวนแบบจะมือได้ก็บม่ได้ไปเลยนะโอ้โแม่ไม่ได้ไปถ่สวนแล้วโอ้เท่าเท่าอ้วนเลยเนาะเท่าอ้วนแห้งเลย สักแล้วสองสองคนนี่ท่าเจ้านี่พายอายุเกะกว่ากันผู้นี้บ่เออเลื่ลอ,ย,อยป่ะจะเนี่ยนั่นน้องบ่เป็นเป็นเป็นอะไรอันสูบยามีแห้งบ่แม่เค,เคยบ่เออ <laughs> สูบบ่ได้คือเฮาเฮาไปเห็นให้หน่าสว่วนนี้ต้องได้สูบบ่ยาเนี่้ปปย เนี่ยไดก็สูบเนาะเฮ็ดเวียกก็โกชกเคยเลยเคยเลยเนาะเป็นความสินเคยสูบนี่ขั้นยาบุปุ๊กนี่ก็สูบได้บ่บ่ได้ต้องยาปุ๊กปุ๊กเป็นบ่ยิงผู้หญิงก็สูบผู้ชายก็สูบบ่มาคนเล็กน้อยเขาเมออย่างนี้เขาบุซูบเด้บ่เขาขึ้นไม้เขาบุซูบน้ำเนาะมีแต่ถ้าเฮารุ่นเก่าๆเท่าๆแล้วสูบเนาะเออบ่ ก็รุ่นเขาชาวพวาวเขาโบ้ได้เออขาชูบได้หลุออืมเป็นความลึงเคยสิ้นเคยเนาะถ้าสมมติขาดยาเมื่อหนึ่งนี่บริษูปยายาปุ๊กน,นี่ได้บ่ได้ยูมันได้กัยากเลยลยังน้ำลายเหยืย่อยเนาะเออคาเออเดดเ่ โอ้ย่าดรกผู้สาวผู้สาวเพื่อนเพื่อนอดได้ดอกให้ผู้สาวเลยพาเที่ยวมนี่กันเลยหมู่บ้านนี้เพื่อนเคยเพื่อนสอนอยู่นี่นะให้เพื่อนพาเลาะขอบใจได้ไม่เท่าเด้อเออให้อยู่ดีมีเฮงมีสุขให้มันให้ร่ำรวยอายุมันขวัญยืนเด้อเออขอบใจขอบใจ นี่เนาะคือทางด้านนี้ก็เป็นเฮือนเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมคืออต่ก่อนเพิ่งเฮือนซานขาเจ้านี่เนาะทางกองตล่างก็มีเป็ดมีไก่เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมทางด้านหลังก็เป็นต้นมะพร้าวสูงงามลายเนาะบรรยากาศแบบพื้นบ้านคือทางด้านนี้ก็เป็นกระซุ่มไก่ข้าเจ้าเป็ดไก่ก็จะอยู่ตาม กล้องตะล่างหรือว่าภาษาไทยเอื้อนมาทุนบ้านเบนื้องเนาะอยู่แถวนี้เจ้าวัยยู่เฮือนเขาเจ้าไปสวนมะหมู่กับตัวบักใหญ่อยู่รูอันลาดอยู่นะทางด้านนี้ก็ทางด้านพุ่นก็เป็นผู้พาป้าไม้เขาเจ้ากระพุกเฮือนตามสันผู้เนินผู้นี่แหละเนาะเป็นวิถีชีวิตแบบบ้นบาน กับลูกพักส่วนครัวบ้านนี่ก็เป็นระเบียบดีอยู่เนาะขเข้าก็เห็ดหัวเหิตสวนมีสวนมักนัดนนเนะเาะสวนมักนัดข้าวก็ปลูกมังนัดปูกต้นไม้กินมากรลอว่าปูกข้าปูกขีงมีต้นมหมูหงต้นยางลายต้นมงม่วงต้นมงมีก็มีเนาะอันนี้ก็คือทางที่เราตุกได้เลาะถ่ายมาก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงก็จะกมังกระเทศ้อนจังหน่อยเนาะ เดี๋ยวบรรทุกจะพาไปเบ่งย่างไก่ซุมไก่กันเจ้าเนาะนี่ก็คือย่างไก่ของประชาชนเนี่ยเจ้ากับเอยูนะ่เนาะแต่ก็มีผู้พามากกับผูเป็นยังมีเครื่องนุ่งของถือก็มีสวิงมียังทงั้งโคกทั้งสงะเต็มอย่นี้ไปบ่งย่างไก่ข้าวบ่มีไก่เนาะ ข้าเจ้าก็เเ็ดใส่บนไก่นอนบนไก่ฟักแต่ไก่เบ่ออยู่อันนี้คือซีเมนเข้าที่ข้าเจ้าไปเกลือไก่เนาะได้นี่ก็เป็นพืชพักสวนขั้วข้าเจ้าก็เเ็ดสวนครั้งนี้แต่กระปางนี่เป็นกระปางของระเบอร์ลูกระเบอร์กับข้าเจ้าจะปลูกพักใส่เนาะก็มีปลูกพักหอมพักบัวเนาะอยู่ในนี่ มัองนาะมาเหงาเท่าน้หลังนี้ก็เห็นมากำลังไต่ขึ้นคันใด้าย่ว่าอาโจนะเขาเอิ้นภาษาชนเผ่าคาเจ็งกำลังจะขึ้นทั้งนั้นเลยเบิ่งมันจะขึ้นได้ปะว่ามันขึ้นได้เลยเนาะพี่น้องขึ้นเท่า,ใน,ใานั้นได้เฉยแต่มีจันทร์เทียมมีไฟฟ้าแล้วเนาะบ้านนี้เนาะเจ้าก็สามารถเบิ่งหนังเบือ้องหนังได้ นี่ก็บาดตัวขึ้นมาทางด้านเทิงอันนี้ก็เป็นเลา้าคุกเพาหลายสังเกตเบืองบ้านนี่จิเป็นบ้านเกา่าบ้านเก่ต้นไม้ต้นเพาวหลยหลยอยู่ติดกับธรรมศาสตร์ล้วนเลยเนาะ ผู้ชมีกท่นึงเนาะวันนี้ก็ประตูกันยังอยู่ที่บ้านน้ําจลาคือเก้าเนาะพนะอดีอได้เห็นขอเท่าเพื่อนแต่ก่อนได้สอบถามมากว่าเคยเป็นนายบ้านเป็นบ่อพ่อเคยเป็นนายบ้านเกา้าตอนนี้เิ็นก็าา้าทราบอายุเปรตสิบป,ปีผู้ชมเป็นประชาชนบ้านน,น้ำจลาเมืองบลรพาคอยขอมดอันนี้ลูกหลานมาลวลูกหลานจะกถามหี่คงนี่ตวอย่าเป็นบุญใหญ่บ้านบุญใหญ่ทะละมปื้อเราไปื้อทางมานะ ให้พ่อเขาเป็นภาษาภาษาพ่อเลยได้บอกภาษาเอาก็ได้โดยเออให้พ่อเขาเป็นภาษานั้นเลยเพราะว่าไอ้น้องทางฟั่งไทยก้เจ้าอยากอยากฟังเพราะว่าคนแถวสุรินคนแถวทางฟั่งไทยนี่มีหลายจังหวัดที่ว่าเขาเอื้อนมาเป็นไทยกวดแต่ทางเล่าเขาเนี่ยมีปอยู่ไทยในสมัยตะก้อนข้าเจ้าอยากอยากเห็นวิธีชีวิตท,ทางเล่าเขาสมัยปัจจุบัน,น,ยน,นอ,อยากให้พ่อเขาเป็นภาษาสื่อสารเป็นภาษาถ้าเจ้าเลยภาษาเราเทิงภาษาบรูเลยภาษาเราเทิงเลย โค้ให้คนทางพุ่งห่ดมีเราทาเน็ตโดยแม่ละมีชมายกอนแม่แม่แม่มีมีหลายมีข่าอยู่คงแจ๊คคำพี่คลองครับทางจากบ้านไปทางทางจังหวัดชลินพิเดียรปูเด้เฮ็ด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 เดียวกันอ้าววอลให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับเออแต่ชะมายกอนก็แต่ชะมายุ่งเหมือนว่าที่กวางไฟเบรนนี่ก็ ต่ไปกับเฮียค้องเชมไอพักพวกเคยไปยามาลังปุะตกูรีกรวางเลยมีชัดเชินกัจะเรียกคือจานะแต่ชมัยก่อนเรียกแลยผู้นั่งที่นั่งค้องก็หน้วเต้ามันโลกรู้เลยนะเราเกิดกับไปเพื่อต่างเชมไอเดพักพวดก,ก็เคยไปยากับเฮียค้องรูมเนี้อ Được nó. À, mà luôn mưa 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 luôn mất, tao mưa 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 đó. mưa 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 khó tóm bó tập vệ là con phê ấy Để cứu chó nè giang chân Chân phê thì chẳng may đâu hả giang chó giói Là mi <laughs> càng muôn chương thì chẳng may đâu hả Rồi bớt này Tớ bớn Tù Thếp bê chinh hoa này Chẳng chỉ nó โลโลนี่กะมัวจากะตนมัวจาตงมงลมงกิมาไปลาจากิกะพบาลตนเป่าได้จาจากิลือบาปูระหะตาจาเชนตอยะจุตัจปะละตะลัพเมจิกะชื่อบ่มีความให้พิสอบคนนั้นน่ะได้ไม้เท่านั้นน่ะเก็บของได้ไม้ก่อนที่นั้น บบมีวัดเนาะถือศาสนานี่บุมีวัดหนึ่งแบบโมีบันไดของบบมีมัดโบมีเนาะคันว่าขึ้นซื่อว่าซนเผ่าเล่าเทิงว่าซึนเผารูนี่บมีบบมีบบมีวัดเนาะเพราะว่าไอ้น้องหลายคนถามมาว่าเออแต่ละบ้านนี่คือบบมีวัดบบมีศาสนาวันนี้ลูกหลานจะถามถ้าสมมติว่าเป็นซึนเผ่ากรูยุ่แต่ว่าขจ้านี่นะอยากนำศาสนาเข้ามาเผยแพร่หรือว่ามาตั้งวัดอยู่บ้านเฮานี่ กับระชาชนนี่กัสิเห็นดีเห็นพร้อมบ่ะแบบบ่ปัจจุบันนะฮะสมมุติว่าบ่บนั้นบอเข้าบริสุรูปภาพเราต่างวัดทางวัดก็เขาหนึ่งแหละโดยพัฒนาเนี่ยเลยคนเผ่าไทยเนี่ยหรือยังเรงไ่ได้ยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดให้บ่มีบ่มีหน้าแม่นบ่อกเบบว่าเฮาทางให้ทางส่วนแล้วแบบกุ้ง จุ่มเจียวครอบครัวก like ันยังพอแห้งเลยเนาะนยังหวานอันนี้ยังคาดคาดเพิ่มเพิ่ยอันนี้ก็บ่างศาสนาพุทธมาเผยเพิ่มก็ว่าย่านโบกุ้มมาสั้นซะพระสุนพ่อแม่ประชาชนกับยานโบกุ้มนี่นะก็เลยเพิ่มก็เลยโบราณกับหีกับคลองมันบุญยักบุญยักอันนั้นเนาะบุญยักอันนั้นเข้ากันปานใดคือเรียว่าหิ่งทางพี่แบบเข้าเกี้ยวโดยเพราะว่าหีทางพี่ปะทือผีเนาะท่างนั้นศาสนาพุทธเขาเล่าเรื่องธรรมธรรมะสิ่งนั้นมันระคัดกันอยู่ตัวนั้นครับ น,นี่ก็คือ,อวัดความเป็นมาหรือว่าหีดโครงของบ้านน้ำจลาเมืองบัวพภาควยามวดขบใจทั้งพอเท่าสะท่านหลายที่บาได้ให้ความรู้ข้อมูลของบ้านน้ำจลาเมืองบุรพภาควยขมวลอีกเท่านึ่งนะครับให้ยูดีมีแห้งความเจ็บจะสุได้ความไข้จะสูมีนะอาย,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 ยุนิ่งนิ่งร้อยปีหมดละร้อยปีสองร้อยปีหมดลยเด้อขบใจหลายๆคือทางได้นี้ก็เป็นโฮงเฮียน้ำจลาซึ่งมาตั้งอยู่ทึ่เนินภู เพิ่นได้ดุดหน่วยพูตัวนี้ลงนะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ตั้งเป็นโรงเรียนซึ่งว่าหรงเรียนนี่ก็เป็นหรงเรียนมอตโตหรือว่ามอต้นห้องเรียนมัธยมต,นต้นต้นน้ําจลาเวลาเฮาเนีไปทางนี้ก็จะเห็นหน่วยพูหรือว่าทิวทัศน์ธรรมศาสสวยงามลายๆเนาะคือด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนคือกันโรงเรียนท้งมดนี่มี3หลังนะท่านผู้ชมเป็นโรงเรียนโครงการของรัฐที่ว่าเฮ็ดให้นี่คือหรงเรียนเพื่อน อยู่ในเขตเหนือกะจะเป็นนงเฮียนหลังนี้แต่กโรงเฮียนกระทะที่เป็นบรรยากาศทางด้นา,าปปนนี้กะคือบ่อตุกบอลหนึ่งนะเนาะเนี่ยไปก็เห็นหน่วยผ่าทางตีนผ่าแล้วก็เจ้าก็จะทางให้ปลูกฝั่งปลูกเข้าปลูกยางเนาะทางหน้าด้านนั้นก็จะเป็นสายพูเดี่ยวไปกับงามไลยเนาะ